นี่ไงเพลงนี่ไงเขารอรอให้พี่ไปขออยู่เนี่ย
กระต่าย กระต่ายอ้อนจันทร์
ใคร อ้าวมาดามขอมาด้วยเหรอ
มาดามขอ
อือหือ มีขอมาด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว
ขอก็ร้องกันไปสองคน
เออพี่ขอร้องกับมาดามได้ไหมร้องคู่
เออร้องไปเลย
กระต่ายอ้อนจันทร์
เชิญ
กระต่ายอ้อนจันทร์กระต่ายขาวดาวรุ่งเหรอ
ใช่
ทำไมเป็นเพลงคู่เราไงเข้าใจปะ คู่พี่กับมาดามเนี่ยกระต่ายอ้อมจันทร์ฉันอ้อนอ้อนกันเข้าใจปะ
เออร้องกันไปร้องกันไปสองคน ร้องกันไป
ดอกเสียงวิงวอนเดี๋ยวนกขึ้นก่อนนะ
ขึ้นไปให้หมดเลยสองคนเปิดกล้องไป เปิดกล้องร้องต่อไปเนี่ย
กระต่ายน้อยตัวนี้ต้องให้พี่มาดามต้องต้องเริ่มขึ้นกระต่ายน้อยตัวนี้นี่
หอมอ่ะ
drop เสียงนะเรา drop เสียงหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาต้อง original เปล่ามาดามอ่ะเดี๋ยวเขาจะต่อเสียงพี่ไม่ได้
ไม่เอาไหม ได้ได้ได้จะได้ไม่ต้องตะโกนเยอะไง พี่มาดาม
เรียกพี่มาดามด้วย
มาดามดามาดามที่รัก
คันคอเลยอ่ะ
ฟังนะตัว
โอ้ ออกไปได้ปะหนูขอออกไปข้างนอกได้ไหม
กระต่ายน้อยตัวนี้นะอย่าลืมขึ้นนะ เสียงวิงวอนอ่อนหวานขอทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ได้ มา ตั้งตาชมกระต่าย
อ่ะขึ้น
กระต่ายน้อยตัวนี้ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จากฝากใจ
เสียงกล้องจริงเหรอ
เหมือนกระต่ายไม้จันเฮ้ยต่อ
แล้วหนูจะขึ้นได้ยังไงมันเป็นเพลงผู้ชาย
เหรอได้ได้ได้พี่ร้องให้ก็ได้มา
อืม
มาดามมาดามร้องคู่กันครับ
อืมเขาขอเพลงเนี่ยนะแบบอื้อหือ
แฟนหญิงจีนไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ฝากนักร้องรุ่นรางลิเก ไว้ในฝัง
โน
ใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองใต้แสน
หนาวอ่ะ
ต่ำซา อ่ะ
แจ๋ว เอาไปเอาไปเกี่ยวกันวัดสิงห์อ่ะพี่โน่ ขาขึ้นมาทำไม
ดัง แล้วไม่เลิงเริงรา
มาดามขอเพลงโคตรกันซีนหนูอะ
ดังแล้วไม่เลิงลางรา ลืมชะตาต้อยต่ำ ผู้ชูชุบอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงาเศร้าโศก กล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้นใจ
เกินไปละ
มาดามฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
เกินนะ ฟังสิจ้านี่กำลังรับชม
โอเค
เกินบทอะเกินเรื่องอะ
แฟนมาดามทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้าข้าฟัน โหนายกระต่ายนั้น รอดวนจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนมาดามแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์
ขอเพลงคู่มานะแต่แบบ <laughs> คือ ใครก็ไม่สามารถร้องได้เพลงเนี้ยโคตรกันซีน
เอ้ยอย่าสินี่พี่ร้องให้มาดามอยู่
อย่างว่าแหละเขาอะจ้องจะเลื่อยขาเก้าอี้หนู
อ้าวไม่ได้หรอกซ้อมซ้อมเพลงนี้ไปนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเกี่ยวกันหน้าเวทีเลย พากันไปค่ะ โอ้โหกราบ มันวะ
นะอย่าอิจฉาขอร้องเถอะ
มันมากเลยอะโคตรมันอะ
จบไปแล้วนะครับ มาดามอ้อนจันทร์
<laughs> กระต่ายอ้อนมาดาม
อืม
อะไรอีกอะพี่โน่เดี๋ยวเป็น
เพลงคู่ไง
หนูอ่าคนข้างเธอดิคนข้างเธอ
เออเออเพลงหนูร้องก่อนดิ
อ่ะของหนูเหลือหนึ่งคนหนึ่งเพลงคนข้างเธอ แล้วก็เพลงป้าจูจ๋าป้าจูเพลงลูกสาวกำนันยุพินแพทองหนูหนูหนูขอแกะก่อนนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ
ไม่เป็นไรครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันอีกอยู่แล้ว ถูกต้องถูกต้องมาดามอยู่ไหนเนี่ยยังอยู่ไหมเนี่ย
หนาวจริงวะ
นี่อยู่อยู่อยู่
หนาวหลัง
ถอดเสื้อดิ จะไม่หนาว
ให้คุมดีกว่าวะ ไหนอะ มา
โหลดนานเนี่ยเพลงเนี้ย แม้นเธอจะมองข้ามความรักของฉันไป แป๊บนึงนะครับกำลังโหลดอยู่
ขึ้นไงอุ้ยขอโทษ
อืม
ขอโทษ ตาบอดไปแล้ว
เป่าต้องเป่าแล้วล่ะ
ขึ้นไงนะ
แม้เธอจะมองใช่ไหม
เออเออใช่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  แม้เธอจะมองข้ามความรักของฉันไป
เออ
ขอเป็นตัวเลือก เพิ่มเงินมาเพิ่มเงิน
ต้องให้ต้องให้
ต้องเพิ่มเงิน เพิ่มเงินมาค่ะ
อืมเนี่ยต้องต้องต้องขอต้องขอเขาต้องขอเขาเอ๊ะ
จะมาอภิสิทธิ์ แม้เธอจะมองข้ามความรักของฉันไป แม้เธอมีใคร มากมายอีกหลายคน ฉันยังคงคอยให้เธอมองเห็นในหัวใจ ไม่เคยมีใครก็มีแต่เธอเสมอมา และยังจะเฝ้าห่วงใย ใคร จะว่าอย่างไร แต่ฉัน ยังเข้าใจ จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไปอยู่คู่พยัญชนะไทย
สระโอนอนหนูไม่เอก
ยอยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่
ไม่ใช่
กับนางมณฑา อะไร
พยัญชนะไทยสระโอนอนหนูไม่เอกนี่นีโน่
คือ คือ อะไรของคุณอะ แม้เพียงในใจเศษเสี้ยวของวินาที
ให้เธอ
ให้เธอมีฉันติดอยู่ในใจก็พอ
ในใจ ก็พอและยัง
และ ยังจะเฝ้าห่วงใย ใคร จะว่าอย่างไร แต่ฉัน ยังเข้าใจ จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
ใจ
อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไปอยู่คู่พยัญชนะไทยยอยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ กับนางมณฑา
มาดาม ไหนไหน
ไม่รู้
และยังยัง และยังไง มาดามยังไง
และยังจะเฝ้าห่วงใย ใคร จะว่าอย่างไร แต่ฉัน ยังเข้าใจ
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป อยู่คู่พยัญชนะไทย
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป อยู่คู่พยัญชนะไทยโยยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ กับนางมณโฑ
อันนี้ยักษ์ อันนี้มณโฑ
พี่โน้ อ่า อะไรต่อ
ต้องเพลงคู่กัน เดี๋ยวค่อยจัดให้มาดามให้มาดามโอนให้ก่อน
ไม่ได้ <laughs>
คิดถึงไหมมาดาม คิดถึงมาดามที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ฝนนี้
มา
ร้องได้แล้วเหรอ
พี่ร้องได้ตั้งแต่วันตั้งแต่สองอาทิตย์แล้ว
พี่โน่
วันนี้ใครร้องนะ
มันยากเนาะ อะไรก็ได้
นี่ บูรพา
มันยากเนาะ มันยากเนาะ
นี่เป็น นี่ อ่ะ มา ค้างเหรอ
พี่โน่หนูอยากนั่งฝั่งพี่โน่บ้างอะได้ปะ
มาดิมา โอ้ ดวงใจเอ๋ยพี
เออหนูอยากนั่งมุม่นี้
เอ๋ยขอ งองอนเจ้า
จะขออะไรเล่าแม้เงาไม่ขัดเลย
พี่ระอา น้องมา ล้อเล่นเช่นเคย
อกเอ่ยผู้ชายแสนงอน พ่อขวัญอ่อนขออะไรว่ามา
ก็ รู้อยู่แก่ใจ เรือนหอรอรักใคร จนได้ปีกว่า
รอคู่วิวาห์จะมาร่วมเรียง
แล้วใครเกเรไม่อยู่เคียง
จงเห็นใจน้องบ้างคนดี
พี่เห็นใจน้องตั้งเกือบปี
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นใจ
พี่เห็นใจเรื่อยไป
รัก
รัก
เรา
เรา คง
มัน
มัน งั้นวิวาห์ เสียที หน้าฝนนี้
หน้าฝนนี้
สองชีวิตเราคงไม่พรากจากกัน จงเห็นใจ
ใจน้องบ้างคนดี
พี่เห็นใจน้องตั้งสิบป
เดี๋ยวีนี้ไม่เห็นใจ
พี่เห็นใจเรื่อยไป
รัก
รัก
เรา
เรา
คง
คง
มัน
มัน งั้นวิวาห์เสียที
พี่เหรอ
หน้าฝนนี
จะ
้
หน้าฝนนี้
สองชีวิตเราจะไม่แยกจากกัน
ไม่จาก แยกเหรอแยกเลยว่าพี่โน่มั่ว
ภาค ภาคพี่ไม่ดู
พี่โน่มั่ว เออเปลี่ยนมุมบ้างเพราะครั้งที่แล้วอ่ะหนูก็นั่งมุมนี้
พี่ได้ทุกมุม แค่นี้ดีกว่า อ่ะแล้วหนูหนูพิมพ์ดิ ตาหนูพิมพ์บ้าง
อ่าอะไรนะบอกฮู้เป็นหยังเหรอ น้องได้เปล่า
เอาเลยเหรอได้ มั้งนะ
เอาดีๆดิเอาที่ได้ดิ
เอาได้บอกกูเป็นอย่างใครร้อง
<laughs> นึกบอกว่าลองได
ใค้รขอใครขอพี่ถิงถิงอ่ะร้องพี่ถิงถิงฟังเพื่อพี่ถิงถิง เพื่อพี่ถิงถิงนี่ดีกว่า
บ่ฮู้เป็นหยัง
หนูต้องร้องเหมือนเขาด้วยนะ
หนูร้องได้อยู่แล้ว มั้ง ดูทำดูทำดูทำหน้าดูทำหน้าแบบนั้นทำไม
ได้ได้ได้พี่ฟังมาทีนึงแล้ว
แล้วทำหน้าแบบนั้นทำไม
คิดว่าไม่ยาก วันนี้เขาเป็นพี่เวียนะฮะ ใช่ไหมพี่เวียใช่ปะ
ใช่
ขอเสียงนำเด้อนำกัน นำกันเด้อ กระตุกไหมครับค้างไหมครับ บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่า ยันตัวให้น้องฮ้องไห
พี่ฝัน
้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานยันฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ใช่ไหมประมาณนี้นะ
อืม
ผู้สาวฝันผู้สาวฝัน ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้น วันฮักสองเราสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบ่มีไหวหวั่น
เพื่อฮักเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อ ขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อ้ายได้ทุกเวลา
พี่ฝันขอบอกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ทำไม
เขาบอกว่าเขาตอนนี้เขาแบบอินกับแบบผู้บ่าวไงผู้บ่าวไทยบ้านไง
อ๋อ
ผู้สาว มีผู้บ่าวแล้วไป nenoe ยังโสด โสดอ้อยต้อย สาวส่ำน้อยก็บ่มี
สารพัด
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้น วันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแฮงสู้ต่อไปบ่มีไว้วัน
อย่ามาเพื่อฮักเฮานั้น น้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจ ให้อายได้ทุกเวลา
อ่ะลองยิ้มดิยิ้มดิ เออใช่เลยโคตรหวานเลย